เป็นไปตามฟอร์มครับสำหรับลิเวอร์พูล ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ สอง เอาชนะโบโลญญาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่สุดยอดครับของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตู แรกนะครับในนาทีที่ สิบ นะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับรับบอลจากนูนเยส แล้วตักครับ ไปหน้าประตูซึ่งตรงนั้นมีทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และลุยดิอาซสอดขึ้นมา แล้วก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ครับยิงเข้าไป ให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกนะครับซึ่งเป็น แอสซิสต์ของโมซาลาห์ในครึ่งแรกนะครับ สำหรับประตูที่สองของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลังนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ จากจังหวะที่ ขึ้นเกมโดยเดียโก้โชต้านะครับลากขึ้นมาส่งต่อให้โซบอสไลน์นะครับแล้วก็โซบอสไลน์แตะ ต่อให้กับ โมซาลาห์นะครับลากตัดเข้าไปหาจังหวะ ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปอย่างสวยงามทีเดียวครับ ประตูนี้หมดสิทธิ์ครับสำหรับประตูของโบโลญญา จบเกมครับลิเวอร์พูลเอาชนะโบโลญญาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งดูจากฟอร์มของโมซาลาห์ในเกมนี้แล้วต้องบอกว่าสุดยอดมากจริงๆครับ ถ้าไม่ต่อสัญญาคงเสียดายจริงๆและนี่คือ คิง เดอะค็อป ตัวจริงครับ